จะเด้งหนูเองเดี๋ยวหนูเด้งเดี๋ยวหนูเด้งเองเจอตัวจริงน่ารักมากครับเจออยู่ที่ไหนคะ เจออยู่ที่ไหน
ตลก
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่เดี๋ยวหนูเต้นให้ดู ใส่ทรงเองไหมครับไม่ได้ใส่ค่ะโตเอาโทรศัพท์มาเปิดเพลงให้หน่อยนะ
วอฟัน
พี่หนูไม่มีโทรศัพท์เปิดเพลงเต้นอะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ลายที่เขียนว่าอะไรครับเขียนชื่อหนูค่ะ เห็นไหมคนดูให้เลย
ฉันนั้นแต่เศร้าอยู่ เอา
พี่คะส่งของขวัญให้หนูหน่อย
ทำไม
หนูจะมาอะไรช่องหนูเลยนะเว้ย
เอ้ยทำไงดีวะ
ไม่งั้นจะไปอะไรช่องเพื่อนละ
ลบเอียงออกดีวะ
อะไรเพื่อนตีเต็มเลย
โอ้ยทำอะไรดีเนี่ย
สวัสดีค่ะ โอ้เจ็บตาว่ะ
ไม่ได้อะไรเนี่ย
ทำไมไม่เด้งพี่หนูไม่มีเพลงอ่ะเพื่อนไม่เปิดเพลงให้อ่ะ
ให้ฉันยังไม่ใจร้ายให้บอกฉัน
เดี๋ยว พิมพ์ดีๆหน่อยนะคะ คอมเมนต์หน่อยค่ะพี่ อยากอ่าน โตมาชิกุรุสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ พวกพี่เปิดเทอมกันยัง
ฉัน แต่เศร้าอยู่กับเขาเราเดาทั้งวัน
อุ้ย ไม่ปะวะ
ให้ฉันนั้นเรื่องใจร้ายให้บอก
ยัง วิขอบคุณค่ะพี่ แฟนผู้จัด มาแล้วครับหึ กินข้าวยังครับ ข้าวนี้ป่ะ ยังเลยค่ะ เพิ่งไปเข้าแถวมา สวัสดีจ้าคนงามสวัสดีค่ะเต็มตัวเต็มตัว น้อยน่ารัก ฮะ อะไร
เพียงตัวเสมอเราไม่ใช่ซุปเปอร์โมเดล
หิว ไปกินดิค่ะพี่
ไม่ได้ไปวัดไปว่า ไม่ใช่คนเล็ก ไม่
พี่
ได้
ต้อง มึงร้องเพลงเลยเดี๋ยวกูเต้น
ไม่
ครับ
ให้มีเลย
พี่คอมเมนต์หน่อย
กับฉันนั้นต้องเศร้า
นามาสเต
เขาเธอต้องสุขใจ
ใจเย็นเกาเดี่ยวแดง
ให้เขาทำให้ใจ
โอ้ย
ให้กอดฉัน
จักร้องอย่างดอก โหพอคนดูพันปุ๊บคนเบิ่งหายเลย เป็นตามีแหงแท้ อะไรคะ พิมพ์ดีๆหน่อย ถ้าถูกแบนนะ ไม่มาอะไรแล้วนะ คนที่ไหนคนชัยภูมิค่ะ เคาะหน้าจอให้หน่อยค่ะ นะคะ เอ้ย พี่แชร์ไลฟ์ไปเติมไฟก็ได้นะคะ เชื่อปีเลย ส่งของขวัญให้หน่อยได้ไหมคะพี่พี่ทุกคน หนูจะกราบแบบงามๆเลย ได้ไหมอ่ะ น่ารักขอบคุณค่ะ ส่งของขวัญให้หน่อยได้ไหมคะ เชื่อแล้วเชื่อ ไม่อ่านดีกว่าชัยภูมิบ้านเดิม ถิ่นเกิดกาย ใช่ไหม พี่ มาเล่นด้วยหน่อย ถ้าไอส่งอยู่ต้องยืนเต้นนะ แค่วันนี้ก็เหนื่อยแล้วอะแค่ยืนเข้าแถวก็เหนื่อยแล้วอะผีเสื้อหรอครับฮะ ติดตามแล้วนะ อย่าลืมติดตามกลับด้วยนะ โอเคค่ะ
ตำแหน่งสี่ อ้ายชำนาญตำแหน่งคนน่ารำคาญ่อ้ายสอง
อุ้ยขอบคุณค่ะพี ขอบคุณนะคะ ไอติม
ตำแหน่งส่วนเกิน ในชีวิต
ขอบคุณนะคะพี่เข้ามาเคาะหน้าจอให้หนูหน่อย ไม่เรียนหรอกครับ มีเรียนเที่ยงครึ่งค่ะ ทำไมพี่น่ารักจังอะครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ น่ารักได้เธอหรือเปล่า อุ้ยขอบคุณค่ะดอกกุหลาบ ขอบคุณนะคะ คอมเมนต์เล่นหน่อยค่ะพี่
อยู่กับเธอมันมี แต่เศร้าอยู่กับเขาเราได้
น่ารักแท้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าสาวเธอยัง พี่น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะ น่ารักเหมือนเธอหรือเปล่า <laughs> คอมเมนต์หน่อยค่ะ ตัวกินข้าวบ่ มึงกินแล้วเตะ เพิ่ง8 โมงเอง โอ้ยเหงาเฉา ไปหาเล่นน้ำมูปะ ไปหาว่าเพื่อนคนกันปะ เบื่อวะ น่ารักแบบนี้ต้องมีแฟนละ ไม่มีค่ะ โสด โสดค่ะ โอ้แขนเสื้อโคตรเหลือง
ตัวไหนล่ะ
150
ใช่
save ตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวผม save ลงเครื่อง save เลย